วิธีการป้องกันตนเองจากเชื้อโควิด -19 ปัจจุบันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ถือเป็นวิกฤตครั้งใหญ่ซึ่งกำลังลุกลามไปทั่วทุกภูมิภาคของโลกโดยเชื้อโควิด -19 สามารถเข้าสู่ร่างกายผ่านการหายใจรับละอองเชื้อโรคที่มาจากการไอาจามหรือการพูดคุยกับผู้ติดเชื้อ แม้แต่การสัมผัสเชื้อโรคที่อาจจะตกค้างอยู่ในสิ่งของก็มีโอกาสที่เชื้อโควิด -19 จะเข้าสู่ร่างกายได้ผ่านปากจมูกหรือตาเช่นกันยิ่งไปกว่านี้ยอดผู้ติดเชื้อทั่วโลกก็ได้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแต่เราสามารถป้องกันเชื้อโควิด -19 ทำได้ง่ายๆเพียงแค่สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าทุกครั้งที่ต้องพบปะผู้คน มันล้างมือด้วยสบู่ให้ถูกวิธีและหลีกเลี่ยงการสัมผัสใบหน้าปากจมูกและดวงตาเพราะอาจทำให้เชื้อโรคโควิด -19 เข้าสู่ร่างกายได้ถ้าเป็นไปได้ควรหลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีผู้คนแออัดและเว้นระยะห่างจากผู้อื่น1-2เมตรเพียงแค่นี้ก็สามารถป้องกันเชื้อโควิด -19 ได้แล้ว เพียงแค่ใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้ามันล้างมือให้ถูกวิธีและเวนเ้นระยะห่างจากผู้อื่น1-2เมตร